องค์ภารดรไม่เคยจะคิดว่าจะมีมิตรเป็นศัตรู
มันจะไหวไหมเนี่ยราชครู
เราเลี้ยงหมา เลี้ยงหมู พวกมันยังรู้ ความหมาย อันคนเรา เลี้ยงหมา แต่ธรรมดา มันยังเชื่องแต่พวกมึงมันหมา ตาเหลืองชอบก่อเรื่อง เลวร้ายใครเป็นหัวหน้า สั่งนัด ให้พวกมึงไล่กัดเจ้านาย ระวังตัวด้วย
ไม่ต้องห่วง
อ้าวเฮ้
ใหญ่เหลือเกิน โจรถอย จะคู่ตามไปเสดา
ไม่ต้องห่วงพี่เจ้าค่ะ
จบการแสดงไปเรื่อยครับท่านผู้ชมที่เคารพ ดูสิว่าจะรอดหรือไม่ครับราชบุตรภารดอล อ้าวเฮ้
โจรถอยมึงไม่รอดแน่โอ้
ล้อมไว้
กฤษดา เจ้าทำแบบนี้หมายความว่าอย่างไง รีบตอบพี่มา
มาถึงขนาดนี้ยังไม่รู้อีกเหรอ ไอ้ช้างเผือกงานเนียมเลยไม่มีหรอกกูหลอกมาที่นี่กูหลอกมาฆ่าไง
กฤษดา
มึงหลงกลกูแล้ว
นี่เจ้าหลอกพี่อย่างนั้นเหรอ
ล้อมไว้หมดทุกคน
ไอ้ราชครู กฤษดา นี่นะหรือน้องชาย ร่วมสายโลหิต มึงมาคิด ก็ออกกรรม ทำกับพี่ ทุจริต คิดออก นอกเวที คือดื้อรั้น แบบนี้ ไม่ดีงามกฤษดา
คืนเชื่อคำตามคิว
ไอ้ราชครู มึงหักหลังกู
เป็นหลิวนอ
เสด็จพ่อ
คืนเชื่อพอฟัง
นัทยา
ที ไม่ผีพาม ถึงรอช้าไม่ปรากฏ ไม่งดงาม
ไอ้ราชครู
เดินตามพ่อก็เมิน
กฤษดา
ไม่เดินจูง
คนขุดบ่อ ตัวย่อมต่ำ
แล้วจะครูล้อมไว้
ปีตาบอ คนที่ก่อกำแพงป้อม ตัวย่อมสูงแต่ มึงต่ำเพราะกรรมมาชักจูงคนที่สูง รู้ทอ ประกอบบุญกฤษดา
น้องตั้งใจใหญ่ยิ่ง
ไม่น่าเกิดเป็นน้องกู
ชิงอำนาจ จะฆ่าราชบิดา
เสด็จพ่อ นันทยา
ข้ามาบุญ ใครขัดขวางบ้านแตก
กฤษดา
แหลกเป็นจุล
ไอ้น้องชั่ว
ไม่รู้คุณรู้โทษโดดเข้าฟัน
กฤษดา กูไม่นึกเลย มึงจะชั่วได้ขนาดนี้ไอ้ราชครูเอาสิวะ
เอาเฮ้
กูเหมือนหมาจนตอกแล้วใครจะฆ่ากูเรียนหน้าเขามา เข้ามา
โอ้โห เฮ้ยตามไป
อ้า
เฮ
ว เย้
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้องจากท้องเรื่องบัลลังก์ทรนาถนะครับ คนรักดวงแก้ว กำกับการแสดงกับพี่น้องได้ชม เดี๋ยวสักครู่จะได้พบกับพระเอกผู้นำทีมงานนะครับ พลดลพยายามหนีครับไอ้คันจะวิ่งต่อไปก็ไม่ได้ สมมติว่ามีแม่น้ำขวางหน้าอยู่นะครับ พระองค์จะทำอย่างไรนะครับ
เสด็จพ่อ ขอ ลาแล้วโลก มนุษย์ นัทยา พระเดิน มาสุด หนทาง ไอ้คนใจร้าย มันตามลามองเห็น หนทางล้มเหลว ไอ้พวกโจร เข็นใจ มันวิ่งไร กระแจ ไอ้น้องชาย นิสัยแย่ มันตามแหง ตามเหว จะโดดเหวตาย กลายเป็นผี เพื่อจะ หนีหนี คนเลวนัทยาพี่ลาก่อน
ราชครู เฮ้ย
เสด็จพ่อ
พระดอนไอ้พระดอน
เอาแล้วครับ
ราชครูปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ ผมมาฟังคำกูให้ดี เร่งติดตามมันไป ถ้าตายต้องเห็นศพเป็นต้องเห็นคน แต่ถ้ามันยังไม่ตายมึงข้ามได้เลยราชครูกลับแผ่นดิน